มาประกอบคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ Core i เจ็ด นะครับ เริ่มต้นด้วยเลย เริ่มต้นก่อนเลย อันนี้คือเมนบอร์ด เมนบอร์ด Gigabyte เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอช ตัวนี้รองรับบัสเชื่อมต่อข้อมูล หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รองรับแรม ดี ดี อาร์ โฟร์ สอง สาม สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ขึ้นไปนะครับ โอเค ต่อมาเป็น Core ซี พี ยู Core i เจ็ด นะครับ Socket หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย นะ Core i เจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เราจะใช้ แรม ดี ดี อาร์ โฟร์ BlackBerry สามสองศูนย์ศูนย์ ใช้ เอส เอส ดี เป็น Apacer สองจุดห้า นะครับ ห้าหนึ่งสอง และตัวนี้เราจะใช้ Power Supply Aero Cool Super หกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้จะมี Power ดี วี ดี ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมี ดี วี ดี เนื่องจากว่าเป็นเครื่องใช้สำนักงานนะครับ จึงต้องใส่ ดี วี ดี มาครับ เราจะมาประกอบกับเคสตัวนี้ เคส Cubic ตัวนี้นะครับ จะมีช่อง อ่า มีสวิตช์ สวิตช์ อาร์ จี บี สวิตช์ รีเซ็ต และก็ ยู เอส บี สอง ช่อง หูฟัง ลำโพง นะครับ แล้วก็โชว์ไฟแสดงผล power และ hard disk สวิตช์เปิดปิดครับ ตัวนี้ครับ สวยงามครับ สวยงามทีเดียว โอเค ปิด